ทำไมยังเข้าไม่ได้คะ
นั่นสิ ทำไมไม่ขยับนะ โบรัม เดี๋ยวแม่ลงไปดูแป๊บนะ รออยู่ในรถนะ
คงนึกว่าวิเศษซะเต็มประดา
แล้วพวกเขาจะทำแบบนี้กับพวกเราทั้งปีเลยไหมเนี่ยเฮ้ยน่าโมโหจริง ๆ เลยอะ
พวกเขาเลิกปฏิบัติกับคนด้วยกันแบบนี้ได้ยังไง
เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้อะ
รู้ไหมว่าฉันหมดเงินกับที่นี่ไปเท่าไหร่
ขอโทษค่ะ
นี่ ยกที่กั้นขึ้น
กรุณาช่วยรออีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เปิด
ฉันไม่รอแล้วบอกให้ยกขึ้นไง
โอ้โห สวยขึ้นทุกครั้งที่เจอเลยนะครับ <laughs> เพราะพี่ของเราคนนี้แท้ๆริยันเป็นโรงเรียนอนุบาลชื่อดังระดับโลก
พ่อ พ่อได้โปรดเถอะพ่อ พ่อ พ่อคะพ่อ
เซ็นสักทีสิว่าไอ้เวน
ตอนนี้ท่านมาลงมือเอง อีกไม่นานก็ต้องสารภาพ
เบื้องบนไม่ยอมให้ฉันทำหรอก <laughs> ใช่ <laughs> บ้าไปแล้วเหรอนางเด็กนี่ พ่อแกไม่เซ็น พ่อแกนั่นแหละจะตาย
พ่อคะ ไม่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเด็กดี
อีกนิดเดียว
อยู่เฉยๆสิวะจับไว้อย่าให้ขยับ เสร็จหรือยัง เร็วเข้า เข้าไปข้างใน นั่นแหละ
เสร็จแล้ว โอเค อันพันโดไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ